อ่าอันนี้นะครับจะเป็นแบบฝึกหัด สามจุดสี่ ซี เนาะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูไปพร้อมกันเลยนะครับ กด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยเหมือนเดิมนะ ในทุกๆหน้านะครับที่ครูกั๊กเปลี่ยนสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าซิลินนำเสื้อผ้า ใส่ในเครื่องซักผ้าเนาะมีเชิ้ตหกกางเกงเสื้อยืดแปดกางเกงเก้าแล้วก็กระโปรงสี่ เมื่อเครื่องซักเสร็จแล้วเนี่ยซิลินจึงหยิบผ้าออกโดยไม่เจาะจงนะครับให้หาความน่าจะเป็นที่จะหยิบได้เสื้อผ้าชิ้นแรกเพราะฉะนั้นต้องหา sample space ก่อนเนาะว่ามีเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เอาจำนวนทั้งหมดมาบวกกันเลยก็ได้เราก็จะได้จำนวนของ sample space แล้วนะครับนั่นก็คือยี่สิบเจ็ดนั่นเอง ทีนี้ก็ไปดูครับความน่าจะเป็นที่จะได้เสื้อเชิ้ตใช่ปะเหตุการณ์ก็มีอยู่แค่หกก็เลยเป็นหกส่วนยี่สิบเจ็ด ก็คือเชิ้ตส่วนด้วยเสื้อผ้าทั้งหมด ง่ายไหม ต่อเลยนะฮะกางเกงกางเกงนี่มีเก้าตัว N อ้าวโทษทีฮะ อันนี้ตัดกันได้เนาะใช้แม่สามตัดเหลือสองอันนี้ก็จะเหลือเก้า ส่วนกางเกงนะครับกางเกงตรงนี้เนี่ยก็สามารถ เอามาใส่ได้เลยเนาะกางเกงมีทั้งหมดเก้าตัวก็ เอ็น อี ก็จะเป็นเก้าแบบนี้ นะ แล้วก็ ส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดใช่ไหมก็จะเป็นเก้าส่วนด้วยยี่สิบเจ็ดก็ใช้แม่เก้าตัดก็ได้ครับคำตอบก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนสาม ต่อไปเสื้อยืดหรือกระโปรงครับอ่าแสดงว่าต้องแปดกับสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็บวกกันได้สิบสองก็เป็นสิบสองส่วนด้วยยี่สิบเจ็ด ใช้ แม่สามตัดเนาะก็จะเหลือสี่อันนี้ก็เหลือเก้า เรียบร้อยครับ ไปกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ อืมมาเฉลยกัน ไพ่สำรับหนึ่งนะครับมีห้าสิบสองใบเขาบอกว่าสุ่มหยิบแค่ใบเดียวเนาะต้องให้หาความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นมีห้าสิบสองใบครับ sample space ก็ห้าสิบสองเลยก็คือมีห้าสิบสองกรณี เขาบอกว่าได้ไพ่ข้าวหลามตัดครับข้าวหลามตัดเนี่ยก็มีสิบสามใบใช่ปะก็ เอ็น อี ก็เลยเป็นสิบสาม นะแล้วก็เป็นสิบสามส่วนด้วยห้าสิบสองไปเลย ต่อไปแจ็คโพดำ หรือ คิงโพแดงแจ็คโพดำมันมีใบเดียวคิงโพแดงก็มีใบเดียวแสดงว่ารวมกันเป็นเท่าไหร่ สองเอาโทษทีลืมตัดฝั่งนู้นนะฮะอันนู้นได้หนึ่งส่วนสี่เนาะ ได้สองนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสองส่วนด้วยห้าสิบสอง ก็ตัดกันได้นะครับได้หนึ่งส่วนด้วยยี่สิบหก ส่วนอันนี้นี่ใช้แม่สิบสามตัดนะอันนี้ใช้แม่สิบสามตัดเลยนะครับ อันนี้ใช้แม่สอง โอเคต่อไปครับไพ่เจ็ดถึงสิบนะครับไม่ใช่โพดำหรือดอกจิกแสดงว่าก็จะเหลือโพแดงกับข้าวหลามตัดใช่ไหม อ่าฮะข้าวหลามไม่ใช่ข้าวเหลือง ข้าวหลามตัดโอเคเจ็ดถึงสิบก็มีเจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ก็เจ็ด แปด เก้า สิบแสดงว่ามีดอกละสี่ใบใช่ไหมครับรวมกันก็เลยเป็นแปดนั่นเองนะสี่บวกสี่เป็นแปดดังนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะความน่าจะเป็นก็จะเป็นแปดส่วนด้วยห้าสิบสอง ก็ตัดกันครับใช้แม่สี่ตัดก็จะเหลือเป็นสองส่วนด้วยสิบสามนะครับอันนี้ใช้แม่สี่นะ เรียบร้อยครับ ข้อถัดไปครับกด pause เพื่อทำและกด play เพื่อดูเฉลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยกัน เขาบอกว่าณดาสมัครแพ็กเกจแพ็กเกจนะครับชมซีรีส์ทางออนไลน์เนี่ยซึ่งมีซีรีส์ไทย ยี่สิบสี่ เรื่อง นะครับไทย ยี่สิบสี่ อังกฤษ สิบเจ็ด อเมริกา ห้าสิบเอ็ด เกาหลี ยี่สิบ แล้วก็ญี่ปุ่น สิบหก นะระบบจะสุ่มแนะนำซีรีส์ประจำวันให้ให้หาความน่าจะเป็นนะครับที่ระบบจะสุ่มซีรีส์หนึ่งเรื่องให้ณดา อันแรกเขาบอกซีรีส์ไทยนั้นก็หา เอ็น เอส ก่อนครับก็ต้องเอาทุกเรื่องมาบวกกันใช่ปะคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดเนาะ ซีรีส์ไทยเท่านั้นนะไทยไทยไทยอยู่ไหนวะอ่ะก็ยี่สิบสี่ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับก็ตัดกันนะครับ อันนี้ใช้แม่แปดตัดนะใช้แม่แปดตัดนะคำตอบก็เลยเหลือ สามส่วนด้วยสิบหก เสร็จแล้ว ต่อไป อังกฤษหรืออเมริกาอังกฤษสิบเจ็ดใช่ไหมอเมริกาห้าสิบเอ็ดก็บวกกันครับก็เลยเป็นหกสิบแปดก็เป็นหกสิบแปดส่วนด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ตัดกันนะครับได้สามสิบสอง หนึ่ง สิบเจ็ดส่วนสามสิบสอง
ส่วนข้อที่สามนะครับ ซีรีส์ต่างประเทศที่ไม่ใช่ญี่ปุ่น ต่างประเทศก็คือไม่เอาไทยถูกไหม นะฮะตัดไทยทิ้ง แล้วก็ตัดญี่ปุ่นทิ้ง แสดงว่าก็จะเหลือแค่อังกฤษ อเมริกา แล้วก็เกาหลี เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เราสนใจมีแค่สามอันนี้ สิบเจ็ด บวก ห้าสิบเอ็ด บวก ยี่สิบ นะครับ ก็คือได้เป็น แปดสิบแปด เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นก็คือเหตุการณ์ที่เราสนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดครับ ใช้แม่แปดตัดก็จะเหลือเป็น สิบเอ็ด ส่วนด้วย สิบหก นั่นเองครับ
อ่ะข้อที่สี่ครับกด pause เพื่อทำแล้วกด play ไปดูเฉลยครับ ดูกันนะฮะข้อที่สี่ครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ของลูกเต๋านะ จำนวนหนึ่งลูก สองครั้งติดต่อกันนะครับแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าเอ่อ มันต้องคำนวณแบบครั้งแรกทอดได้หกครั้งที่สองได้หกใช่ไหมติดต่อกันต่อเนื่องกันก็เป็นสามสิบหกนั่นเองนะครับนี่ โจทย์บอกว่าลูกเต๋าขึ้นแต้มเป็นจำนวนคู่ในครั้งแรกเนาะก็คือดูลูกที่หนึ่งก่อน อันนี้ลูกที่หนึ่งของครูเนี่ยจริงๆก็คือครั้งที่หนึ่งนะเปลี่ยนเป็นครั้งแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวงงว่าเป็นสองลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับอือฮึ โอเคแล้วทำไงต่อก็ดูตรงนี้เลยฮะที่ขึ้นแต้มคู่เนาะของลูกที่หนึ่งนะครับ นี่ ทั้งหมดเลยใช่ปะ นี่ก็คู่นะครับอย่างละหก ตรงนี้อย่างละหกดังนั้นหก สาม สิบแปดเพราะฉะนั้น อี หนึ่ง ก็เลยเป็นสิบแปดนั่นเองนะครับ นั้นจากเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือสามสิบหกใช่ไหมก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะสิบแปดส่วนด้วยสามสิบหกนะครับ ก็ใช้แม่สิบแปดตัดก็ได้ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ส่วนข้อที่ สองนะครับผลรวมของแต้มทั้งสองครั้งเนี่ยได้มากกว่าเก้าโอเคก็ไปดูเลยถ้าผลรวมเนี่ยครูกั๊กก็เอาไอ้คู่อันดับบวกกันเนาะครูขอเขียนเป็นแผนภาพ possibility นะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นี่คือผลรวมนะครับ อันนี้คือครั้ง ใช่ไหมครั้งที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สอง นะเพราะฉะนั้นผลรวมของแต้มทั้งสองได้มากกว่าเก้าครับ ก็ดูเลยได้มากกว่าเก้า มากกว่าเก้าเป็นเก้าได้ไหมไม่ได้เนาะนั่นก็จะเป็นเอ่อหกอันข้างล่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น e ของเราก็เลยเป็นหก ก็เป็นหกส่วนด้วยสามสิบหกแบบนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วนหกนั่นเอง ต่อไปนะครับผลรวมของแต้มทั้งสองนะ เป็นเป็นตัวประกอบของสิบสองก็ต้องมาดูก่อนตัวประกอบของสิบสองมีอะไรบ้าง ก็คืออะไรที่หารสิบสองลงตัวบ้างใช่ไหมครับอ่ะก็มาลองไล่ดูเนาะก็จะมีตั้งแต่อะไรบ้างฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง ไปดูที่มีอะไรบ้างนี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองก็มีสิบสองกรณีเพราะฉะนั้น เอ็น อี สาม ก็เลยเป็นสิบสองนะครับ เท่ากับสิบสองส่วนด้วยสามสิบหกนั่นก็คือหนึ่งส่วนสาม จบแล้ว แล้วความน่าจะเป็นเนี่ยพอพอเราทำเยอะมากๆครับมันช่วยให้เราทำได้จริงๆนะวันนี้จากจากประสบการณ์ของคนที่เรียนเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยอะ่ะ แล้วก็มานั่งแบบทำเองทำอะไรเงี้ยต่อจากที่ครูสอนนะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆเนาะ อ่ะข้อห้าครับกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ นะดูกัน เขาบอกว่าโยนเหรียญที่แตกต่างกันสี่เหรียญพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับให้หาจำนวนให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ เนาะสี่เหรียญนะครับอ่ะครูกั๊กก็หา sample space ก่อน นะเนี่ยถ้าเกิดครูกั๊กเขียนเป็น S ก็จะเป็นอย่างนี้ set S นะครับเท่ากับอันนี้มาถึงตรงนี้ก็คือเนี่ยมีสมาชิกตามนี้เลย เพราะฉะนั้นนับจำนวนแล้วเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกกรณีครูก็เขียนไว้ เขาบอกว่า หาเหรียญขึ้นหัวสามเหรียญขึ้นหัวสามเหรียญมีอันนี้หนึ่ง สอง สาม หัวสามหัวสามหัวสาม หมดยังอ่าสี่ มีสี่กรณีเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสี่ส่วนสิบหกความน่าจะเป็นเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสี่นั่นเองครับ ต่อไปเหรียญขึ้นหัวหรือก้อยเท่าๆกันแสดงว่าหัวสองก้อยสองใช่ไหมไหนหาดิหัวสองก้อยสองอ่ะหนึ่ง สอง สามหัวสองก้อยสอง สี่ห้าหก หกกรณี <coughs> ก็เลยเป็นหกส่วนด้วยสิบหกนะครับตัดกันก็เลยเหลือสามส่วนแปดครับ ต่อมาข้อที่สามนะครับ เหรียญขึ้นหัว เป็นหนึ่งส่วนสามของก้อยแสดงว่ามีหัวหนึ่งก้อยสาม ใช่ปะ หัวหนึ่งหัวหนึ่งก้อยสามหัวหนึ่งนี่หัวหนึ่งก้อยสาม หัวหนึ่งก้อยสามหัวหนึ่งก้อยสามหัวหนึ่งก้อยสาม หมดยังหมดแล้วมีสี่กรณีนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสี่ส่วนสิบหกก็เป็นหนึ่งส่วนสี่นั่นเองครับ ผ่านนะ ข้อที่หกครับกด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยครับ เขาบอกว่าห้องจัดเลี้ยงแห่งหนึ่งเนี่ยมีสี่ประตูทาราจะเข้าและออกจากห้องจัดเลี้ยงเนี่ยให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับเดินออกโดยใช้ประตูอันเดิมโหอันนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมสมมุติถ้ามันมีสี่ประตูเนี่ย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนเข้าอ่ะเข้าได้สี่ใช่ป่ะแต่ถ้าออกอันเดิมเนี่ยสมมติกูเข้าอันนี้กูก็ต้องออกทางนี้เนี่ยมีแค่ทางเลือกเดียวก็คือสี่คูณหนึ่ง ใช่ป่ะอันนี้คือคือเหตุการณ์ที่เขาสนใจในข้อที่หนึ่งนะแต่ถ้าเหตุการณ์ทั้งหมดครับ จริงๆแล้วจะเข้าจะออกประตูไหนก็ได้ใช่ป่ะแสดงว่าเข้าได้สี่ก็ออกได้สี่เพราะฉะนั้นสี่คูณสี่ก็เลยเป็นสิบหกนี่อันนี้คือ เอ็น เอส ส่วนข้อที่หนึ่งเนี่ยครูกั๊กคิดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือได้สี่ นะ ก็จะได้เป็นสี่ส่วนสิบหกตัดกันก็คือหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง ต่อมาทาราเดินเข้าประตูแล้วจะไม่ออกจากประตูนั้นแสดงว่าถ้าเข้าอันนี้ไปจะต้องไปออกอีกสามอันที่เหลือใช่ปะแสดงว่าก็ต้องเป็นสี่คูณกับสามคือเข้าได้สี่แล้วก็ออกได้สามเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ก็จะเป็นสิบสอง อือฮึเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็นสิบสองส่วนด้วยสิบหกนะครับตัดกันก็จะเหลือสามส่วนสี่นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดครับ กด pause เพื่อทำแล้วกด play เพื่อดูเฉลยนะครับ เมื่อนำตัวอักษรจากคำว่า century นะครับมาเรียงเป็น คำนะครับซึ่งประกอบด้วยอักษรสี่ตัวที่แตกต่างกันโดยไม่คำนึงความหมาย นะเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดจากเจ็ดตัวนะเอามาเรียงสี่ดังนั้นจริงๆมันจะเป็น พี เจ็ด สี่ ก็คือถอยไปสี่ตัวใช่ไหม สี่ตำแหน่งนะครับเจ็ด หก ห้าแล้วก็สี่นั้นคำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นค่าเท่ากับ เอ็น เอส เลย นะครับก็คือ เรียงแบบ ทั้งหมดเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยเขียน เอ็น เอส มาได้แล้วนะครับ ก็คือ แปดร้อยสี่สิบ โอเค อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้ได้คำขึ้นต้นที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ งั้นแสดงว่าก็ดูก่อน พยัญชนะมีใครบ้างนะครับ มี C หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าตำแหน่งแรกเนี่ยเลือกได้ห้า แล้วก็ตำแหน่งที่สองนะครับ ข้างหลังเนี่ยเลือกได้สี่ โอเค ทีนี้ตรงกลางเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นอะไร แสดงว่าเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น เมื่อกี้ใช้ไปแล้วหนึ่งตัว ใช้ไปหนึ่งตัว แสดงว่าจากเจ็ดตัวเนี่ยครูกั๊กใช้ไปแล้วสอง นั้นเหลือห้าตัวใช่ไหม แสดงว่าเป็นตัวไหนก็ได้ ตัวนี้ก็เลยเป็นห้าวิธี พอห้าไปแล้วเลือกไปอีกแล้วก็เหลือสี่วิธี เพราะนั้นก็จะเป็นห้า ห้า สี่ สี่นะครับ ได้สี่ร้อย ก็หารกันเลยครับ สี่ร้อยส่วนด้วยแปดร้อยสี่สิบ ก็จะเป็นสิบส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดฮะ จบละ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ได้คำที่มีสระติดกันอยู่ตรงกลาง โอเค เอาใส่สระก่อนนะครับ สระเนี่ยมีอยู่สองตัว ก็คือ e กับ u ใช่ไหม ไม่ ก็คือสองกับหนึ่ง ส่วนที่เหลือเนี่ยเหลือห้าตัว ก็เป็นห้า ใช้ไปอีกก็เหลือสี่ เพราะห้ามซ้ำกัน ก็จะเป็นห้าคูณสองคูณหนึ่งคูณสี่ครับ คำตอบที่ได้ก็เป็นสี่สิบ ก็ ก็จะเป็นสี่สิบส่วนด้วยแปดร้อยสี่สิบ นั่นก็คือหนึ่งส่วน เท่าไหร่ฮะ หนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ถูกต้อง ข้อที่สามครับ ได้คำที่มีตัวอักษร u อยู่ที่อักษรตัวที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่า u ต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่ามีแค่วิธีเดียว นะ ตอนนี้ u หายไป ที่เหลืออยู่ไหนก็ได้ใช่ไหม จากทั้งหมดเจ็ดตัวตอนนี้เหลือหกตัวก็จะเป็นหก ห้า แล้วก็สี่ นั้นทั้งหมดก็คูณกัน ก็จะเป็นหกคูณห้าคูณหนึ่งคูณสี่ ก็เลยได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เพราะนั้นอันนี้เป็น อี สาม เนาะ เป็น อี สาม นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย แปดร้อยสี่สิบ ตัดกันแล้วก็คือหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองฮะ ทำมาเจ็ดข้อหลายคนงงนะ อี หนึ่ง อี สอง อี สาม คืออะไรนะครับ ก็คือตามข้อย่อยนะครับที่คุณครูตั้งไว้ เดี๋ยวคลิปนี้ครูว่าเอาแค่ถึงข้อเจ็ดพอก่อนแล้วกันเนาะ สงสารนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวมาต่ออีกครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปหน้า เจอกันครับ สวัสดีครับ